สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนลูกซองที่คะแนนเนี่ยประหยัดมากๆนะครับมาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันจะถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปืนกระบอกนี้ปลอดภัยนะครับ ฮัสซันจากประเทศตุรกี นี่นะครับกระบอกนี้ ในเรื่องของคะแนนเนี่ย มือสองนะครับอยู่ที่ตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับประมาณสัก20ต้นๆเองนะ เป็นปืนยาวนะครับ pump action ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ 18.5 นิ้วส่วนหน้าเป็นแบบ fiber optic นะครับ ระบบก็คือ pump action นะครับปุ่มสาวกระโจมมือนะฟรีลูกเลื่อนนะครับบรรจุในหลอดบรรจุกระสุนเนี่ยได้4นัด นะครับแล้วก็ในลำเพลิง1นะครับเป็นลูกซองปั๊ม5นัด เวลาขออนุญาตก็ขอเป็นปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกซองขนาด12วงเล็บ5นัดนะครับด้ามจับก็มี checker มาให้จับได้กระชับเข้ามือดี ศูนย์หลังไม่มีนะครับแต่สามารถที่จะติดพวกอุปกรณ์เสริมได้นะครับระบบ safe ก็มีปุ่ม safe มาให้ผลักจากซ้ายไปขวาเข้า safe ขวามาซ้ายปลด safe นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ safety นะครับของปืนกระบอกนี้ทั่วๆไปนะ เสียงสาวกระโจมมือนี่แบบโอ้โหหนักหน่วง นะหนักแน่น ท่านใดที่กำลังมองหาปืนลูกซอง pump action นะครับไว้ใช้งานผมก็ว่าปืนค่ายของฮัสซันจากประเทศตุรกีเนี่ยเป็นปืนที่มีคุณภาพที่ดีมากๆครับอีกหนึ่งค่ายหนึ่งยี่ห้อนะที่เหลือก็จะลองยิงทดสอบนะครับเรื่องของกลุ่มกระสุนแล้วก็การทำงานของตัวปืนกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกับตัวฮัสซันนะครับกระบอกนี้ ต่อไปนะครับผมทดสอบนะครับตัวปืนฮัสซัน Assault Amgard นะครับ บรรยากาศตอนนี้คือสนามยิงปืนบ้านก่ำจังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวดูรอบๆนะนี่นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ในสนามก็คือพี่โน้ตนะครับในการถ่ายทำที่ด้านล่างนะครับของ สนามยิงปืน นะณที่นี้นะครับลองดูนะครับ ปืนปลอดภัยนะ ลองฝึกบรรจุดูนะครับจับ4เข้า safe ไปนะครับ ลองดูนะพลิกปืน จับ4นะครับขึ้นมายัดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ขึ้นลำปลด safe ลองดูนะครับจำนวน4นัด ชุดแรก ยิงจบ ปืนปลอดภัยนะครับ กลุ่มกระสุนนะถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ ที่ยิงไป โอ้โหสบาย ต่อไปนะครับจะให้พี่แบทนะครับทดสอบตัวปืน Hatsan Escort Amgard นะครับกระบอกนี้2นัดนะครับระยะยิง10เมตร เป้าทางซ้ายนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนบ้านก่ำจังหวัดระยองนะครับโอเคพี่แบทพร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อย นู่นนะครับเป้า เดี๋ยวไปดูที่เป้ากันนะครับ เสียงดังฟังชัดนะฮะ อย่างการระเบิดเลยฮะ
ดังมาก
ดังมากฮะ นี่นะครับ โอ้โห กลุ่มดีมากเลย ทั้งหมดเลยครับอยู่ที่ตัวคนนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนะครับให้ในสนามนะครับคือพี่โน้ตนี่นะครับ หล่อที่สุด ในสนามนี้แล้วนะครับ
ครับ
ยิงกับตัว Hatsan Assault Amgard นะครับจำนวน2นัดเป้าระยะ10 เมตรนะครับที่เป้าขวา โอเคพร้อมแล้วบรรจุลูกเข้ารังเพลิงนะครับ2นัด ในหลอด1นะครับพร้อมแล้ว เริ่มยิง ยิงจบเคลียร์ปืนนะครับปืนปลอดภัยนะฮะเรียบร้อยไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับ วางปืนนะครับนี่ มาตรฐานความปลอดภัย สุดยอดนะครับ โอ้โห กลุ่มน่ากลัวเหลือเกิน
ประมาณนี้ครับสองนัด
เนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยฮะ เนี่ยฝ่ามือเดียวเองนะครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ
ต่อไปทดสอบระยะประมาณสัก22 เมตรโดยประมาณนะครับจากจุดที่ยืนอยู่ ยิงไปที่เป้าซ้าย ผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ ไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับระยะ22 เมตร บรรยากาศดีนะครับที่นี่ สนามยิงปืนบ้านกร่ำ จังหวัดระยอง ลูกที่ใช้คือโอโอบา9 เม็ดนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ลองนับจำนวนเม็ดลูกปลายดูนะครับพี่แบทลองนับให้ผมหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ครบเลยนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าไม่หลุดจากเป้าหุ่นคนเลย โอ้โห สุดยอดนะครับฝีมือผู้ยิงก็ไม่ธรรมดาขอบพระคุณนะครับผมครับ อีกสักชุดหนึ่งนะครับระยะเดียวกับพี่แบท ระยะประมาณสัก22 เมตร จากจุดที่ยืนอยู่ นะครับ ลองดู ปิดนะครับ กระโจมมือเข้าเซฟพลิกปืนจับสี่ ยัดเข้าไป ปลดเซฟนะครับ ขึ้นลำ ลองดูนะครับ ปืนปลอดภัย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับชุดนี้ ระยะค่อนข้างไกลหน่อยนะครับ ปะปลาย นะจำนวน4นัดนะครับก็จะกระจุกอยู่ประมาณสักมุมบนขวาที่ผมยิงนะครับตรงนี้ นะฮะ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัวลูกซองนะครับ pump action Hatsan Escort Amgard นะอย่างที่บอกนะครับตอนนี้อยู่ที่สนามยิงปืนบ้านก่ำนะครับ เจ้าหน้าที่สนามนะครับพี่โน้ตนะครับนี่เลยนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมนี่นะครับมาที่นี่ก็จะเจอกับพี่โน้ต
ใช่ครับผม
นะครับเปิดบริการทุกวัน
ทุกวันครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นครับ
โอเคนะครับบรรยากาศดีมากนะครับเป็นสนามยิงปืนที่เป็นไงพี่แบบไม่เหมือน
ไม่เหมือนที่อื่นเลย
ที่อื่นนะครับเหมือนกับ
อยู่ในดวงใจ อืม
เหมือนเข้ามาพักในรีสอร์ท
ใช่
แล้วก็มีสนามยิงปืนเอาไว้ต้อนรับ
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่โน้ตเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้อนุเคราะห์สถานที่นะครับวันนี้ก็เดินทางมากับพี่แบทนะครับเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว
ยินดีครับ
Remington 870นะเป็นปืนของพี่โน้ตเองนะครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับเรื่องของการทดสอบกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับครับผม
ครับยินดีครับ
โอเคเรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ